สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำแล้วก็เตรียมพร้อมตัวของ Yanfei นะครับ ซึ่งตัวของ Yanfei นี้ก็จะเป็นสีดาวธาตุไฟใช้อาวุธเวท ที่จะมาพร้อมกับจงหลี่ในวันที่ 28 เมษายนนะครับ แล้วก็ Yanfei นี้จะเป็นตัวละครที่เน้นในส่วนของการทำ damage เป็นตัว damage หลักนะครับ ไม่ได้มีความสามารถในการเป็น support หรือเป็นตัว sub damage อะไรเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะมาคุยเนื้อหากันก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะ นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านนี้เปิดมานาน ผมใช้บริการเติมมาตลอด บอกเลยว่าปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund แล้วก็มีรับเติมทุกแพ็กเกจนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง LINE หรือ Facebook ของร้านได้เลยนะครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับ ก็เริ่มจากค่าพลังก่อน ตัวของ Yanfei ที่เลเวล 90 เนี่ยมีพลังชีวิต 9,300 แล้วก็พลังป้องกันประมาณ 580 ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าเป็นตัว 4 ดาว แล้วก็ตัวตีไกลนะครับ ก็จะค่อนข้างบาง พลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 240 ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าค่าพลังที่ได้จากการเลื่อนขั้นก็คือเป็นโบนัสธาตุไฟ 24% อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า Yanfei ทำ damage เป็นธาตุไฟทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็พวกโบนัสความเสียหายเนี่ยจะบวก damage ได้มากกว่าพวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นค่าพลังก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้แย่ ส่วนของที่เอาไว้เลื่อนขั้นก็จะเป็นหินธาตุไฟนะครับ ตัวของจากบอสกาเมล่า แล้วก็หินที่สามารถหาได้จากเมืองหลีเย่นะครับ หินสีฟ้าผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตราสัญลักษณ์ของโจรล่าสมบัติ ส่วนของที่เอาไว้อัพพรสวรรค์ก็จะมีหนังสือโกนะครับที่เป็นรูปเงิน แล้วก็ของที่จะ drop จากบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ที่เป็นมังกรคางคกที่เดี๋ยวจะเข้ามานะครับ ส่วนที่ 2 ก็มาดูรายละเอียดของ skill นะครับ ในส่วนของการโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการทำ damage ธาตุไฟเป็น combo 3 ครั้ง แล้วก็ถ้าโจมตีโดนศัตรูตัวของ Yanfei ก็จะได้รับ Scarlet Seal 1 อันต่อการโจมตีแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ตัวของ Scarlet Seal นี้สามารถสะสมได้สูงสุด 3 อัน แล้วก็ในแต่ละอันเนี่ยจะลดการใช้พลังกายที่เอาไว้ dash กับชาร์จโจมตีลงนะครับ ซึ่งตัว seal วันนี้ก็จะหายเมื่อเป็นตัวหรือว่าตายนะครับ ส่วนการชาร์จโจมตีก็คือจะเป็นการใช้ Scarlet Seal ทั้งหมดทำ damage เป็นธาตุไฟ ซึ่ง damage แล้วก็ความกว้างของการชาร์จโจมตีนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของ seal ที่ตัวของ Yanfei ใช้ในตอนชาร์จโจมตีนะครับ skill E ก็จะเป็นการทำ damage ไฟใส่เป้าหมาย แล้วก็ศัตรูที่อยู่รอบเป้าหมาย แล้วก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนของ Scarlet Seal ให้ Yanfei เนี่ยเป็นจำนวนสูงสุดทันทีนะครับ ถ้าโดยพื้นฐานก็คือเพิ่มให้เต็มเป็น 3 อันทันทีเลย เพราะฉะนั้นก็ skill นี้ damage อาจจะไม่แรงมาก แต่ว่าเอาไว้ combo ชาร์จโจมตีต่อนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายก็คือจะเป็นการทำ damage ไฟใส่ศัตรูที่อยู่รอบตัว Yanfei แล้วก็เพิ่มจำนวนของ Scarlet Seal ให้เป็นจำนวนสูงสุดทันทีเหมือนกับสกิล E แล้วก็ทำให้ Yanfei ได้รับ buff Brilliant นะครับ ซึ่ง buff อันนี้จะเพิ่ม damage ของการชาร์จโจมตีให้ Yanfei แล้วก็ตัว Yanfei เนี่ยจะได้รับ Scarlet Seal ทุกๆ ช่วงวินาทีนะครับ ก็คือยังไม่แน่ใจว่าช่วงวินาทีเนี่ยคือกี่วินาทีต้องรอข้อมูลมาก่อน แล้วก็ buff อันนี้จะหายไปเมื่อเปลี่ยนตัวหรือตาย คราวนี้มาที่พรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ติดตัวก็คือจะแสดงตำแหน่งของพิเศษของเมืองหลีเย่ใน minimap นะครับ พอเลื่อนขั้นหนึ่งก็จะเป็นเมื่อชาร์จโจมตี จะเพิ่มโบนัสความเสียหายไฟให้ 5% ตามจำนวน Scarlet Seal เป็นเวลา 6 วินาทีให้กับตัว Yanfei ก็คือถ้าเราชาร์จโจมตีแล้วสมมุติมีตัวของ seal อยู่ทั้งหมด 3 อันเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มโบนัสไฟ 15% ให้ Yanfei เป็นเวลา 6 วินะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการชาร์จโจมตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นการล้างโบนัสอันเก่าออก เพราะฉะนั้นก็พยายามชาร์จโจมตีตอนที่เรามี seal จำนวนสูงสุดนะครับ เพื่อจะได้เอา buff จำนวนสูงสุดตลอด ส่วนพรสวรรค์เลื่อนขั้น 4 ก็คือเมื่อ Yanfei ชาร์จโจมตีแล้วติดคิ จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ damage เท่ากับ 80% ของพลังโจมตี โดยที่ความเสียหายนี้ก็นับว่าเป็นการชาร์จโจมตีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น Yanfei เนี่ยผมคิดว่าควรต้องมีอัตราคิสูงประมาณหนึ่งสัก 50% ขึ้นไปนะครับ ถึงจะโอเค ความสามารถตรงนี้จะได้ติดบ่อยๆนะครับ มาที่กลุ่มดาวบ้างนะครับ กลุ่มดาวแรกของ Yanfei ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จโจมตีในขณะที่มี Scarlet Seal อยู่ จะลดโอกาสการหยุดชะงักนะครับ ก็คือถูกขัดจังหวะในจังหวะที่เราไล่ แล้วก็ลดการใช้พลังกายของการชาร์จโจมตีครั้งนี้ลง 10% ต่อ Scarlet Seal ที่ใช้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้ คือมันทำให้การชาร์จโจมตีกินพลังงานน้อยลง แล้วก็โดนขัดยากขึ้น ผมมองว่าก็มีประโยชน์ระดับหนึ่ง เราจะได้ชาร์จโจมตีได้บ่อย dash ได้บ่อยนะครับ กลุ่มดาวที่ 2 ก็คือเมื่อชาร์จโจมตีใส่ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 50% จะมีโอกาสติดคิเพิ่ม 20% ใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเลย กลุ่มดาวที่ 3 ก็เพิ่มเลเวลของสกิล E 3 เลเวล กลุ่มดาวที่ 4 ก็คือเมื่อใช้ไม้ตายนะครับ จะสร้างโล่ที่สามารถรับความเสียหายได้เท่ากับ 45% ของพลังชีวิตของ Yanfei เนี่ย โดยที่โล่จะอยู่เป็นระยะเวลา 15 วิ แล้วก็โล่นี้รับความเสียหายไฟได้ 250% ก็เป็นโล่ที่ค่อนข้างหนา แล้วก็อยู่ได้นานนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าสลับตัวโล่จะหายไหม แต่โดยภาพรวมแล้วก็เป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ไม่ได้เพิ่ม damage แต่ว่าน่าจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่มีจงหลี่ กลุ่มดาวที่ 5 ก็คือเพิ่มเลเวลถ้าไม่ตาย3เลเวล แล้วก็กลุ่มดาวที่ 6 ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนสูงสุดของ Scarlet Seal นะครับจาก 3 อันเป็น 4 อัน อันนี้ก็ถือว่าดีมากเพิ่ม damage โดยรวมอะไรได้น่าจะเยอะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วผมมองว่ากลุ่มดาวที่น่าจะเปิดหาเนี่ย ก็มีกลุ่มดาว 2 กับกลุ่มดาว 6 นะครับ 2 อันนี้ผมมองว่าจะสำคัญ กลุ่มดาว 4 สร้างโล่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ว่าถ้าคุณมีตัวที่ใส่โล่ได้หนาๆอยู่แล้วอย่างพวกจงหลี่เนี่ย ผมมองว่ากลุ่มดาวนี้ไม่ได้จำเป็นมาก เนื่องจากว่า skill ประเภทโล่ของเกมนี้มันไม่ได้ทับซ้อนกันนะครับ ถ้าคุณมีโล่ 2-3 อันเนี่ย แล้วเวลาคุณโดน damage ตัวของโล่ทั้งหมดที่มีเนี่ยก็จะโดน damage พร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้น เรามีโล่หนาๆแค่อันเดียวก็พอนะครับ คราวนี้มาในส่วนของบิวตัวละครกันนะครับ ซึ่งผมก็สรุปมาให้มาเป็นตารางคร่าวๆ คือผมต้องอธิบายก่อนว่าตัวของ Yanfei ยังไม่ได้ปล่อย แล้วก็ข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลจากช่วง closed beta ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทาง เดี๋ยวเวลาตัวมาจริงๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ เริ่มจากในส่วนของอาวุธก่อนนะครับ อาวุธถ้าเป็น 5 ดาวที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของ Lost Prayer เพราะว่า Lost Prayer จะให้โอกาส critical นะครับ ซึ่งเป็นค่าพลังที่ตัวของ Yanfei ต้องการมากที่สุด แล้วก็ความสามารถก็ไม่ได้ถึงกับแย่มาก เพราะว่า Yanfei เป็นตัว damage หลัก ต้องอยู่ในสนามค่อนข้างจะนานอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวของ Skyward Atlas กับ Memory of Dust เนี่ย ก็ให้เป็นในส่วนของพลังโจมตี ซึ่งผมมองว่าโอกาส critical สำคัญกว่า แต่ทั้งสองอันนี้ก็ไม่ได้แย่ Skyward Atlas มีความสามารถที่ค่อนข้างดี แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ส่วน Memory of Dust คุณต้องมีตัวโล่มา combo ก็อาจจะใช้เยอะนิดนึง แต่ว่าถ้ามีตัวโล่ combo ก็จะบวกพลังโจมตีได้เยอะมากนะครับ โดยรวมแล้วผมมองว่าใช้ได้ทั้ง 3 อัน แต่ Lost Prayer ดีที่สุด ส่วนถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ย Solar Pearl นะครับ Battle Pass จะให้โอกาส Critical ซึ่งก็ดีมาก แต่ในส่วนความสามารถเนี่ย Solar Pearl ไม่ได้บวกพลังโจมตีให้กับการชาร์จโจมตีนะ ซึ่ง damage หลักๆของ Yanfei น่าจะมาจากการชาร์จโจมตีไง เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะน่าเสียดาย ส่วน The Visit ให้ความแรงคิซึ่งก็ดีเหมือนกัน แล้วก็มีความสามารถซึ่ง มันอยู่แค่ 10 วิ แล้วมี cooldown 30 วินะครับ ก็เลยไม่สุดเหมือนกัน ส่วนแมปป้าก็ถือว่าโอเค มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้ combo ธาตุอะไรต่างๆ แรงขึ้นนะครับ สรุปโดยรวมแล้ว ในส่วนของอาวุธ Yanfei เนี่ย ผมมองว่าก็ใช้ได้หลายอัน แต่ว่ายังไม่มีอาวุธที่เหมาะสม กับตัวที่เน้นการชาร์จโจมตีอย่าง Yanfei จริงๆนะครับ ส่วน Artifact นะครับ ถ้าเป็นเซตที่ผมมองว่าโอเคมี 2 อันก็คือ4 Crimson Witch กับ4 Wanderer นะครับ ถ้าเป็น Crimson Witch เนี่ย จะเป็นการบวกโบนัสธาตุไฟก็คือจะเพิ่ม damage ให้กับตัว Yanfei ทั้งหมด เพราะว่า Yanfei เนี่ยทำ damage เป็นไฟหมดเลย ส่วน Wanderer เนี่ย จะเพิ่ม damage ให้การชาร์จโจมตีได้แรงกว่าตัวของ Crimson Witch นะครับ มันบวกการชาร์จโจมตีเยอะมาก แต่ว่า damage ที่ไม่ใช่การชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะเบากว่าตัวสี Crimson เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วผมมองว่ามันไม่ได้ห่างกันมาก แต่ถ้าให้ผมเลือกเป็นสี Crimson เพราะว่า ฟาร์มง่ายกว่า แล้วก็สามารถเอาไปให้ตัวละครธาตุไฟตัวอื่นใช้ได้ด้วยนะครับ ส่วนพวกค่าพลังหลักนาฬิกาก็เน้นเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้วยก็เป็นโบนัสไฟ หมวกก็เป็นโอกาสคิหรือ damage คินะครับ แล้วก็ออฟรองก็เน้นไปในส่วนของพวกโอกาสคิ damage คิโจมตีเปอร์เซ็นต์ชำนาญธาตุแล้วก็ฟื้นพลังงานนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือตัว combo ที่ผมมองว่าสำคัญสำคัญนะครับ ตัวแรกก็คือตัวของซิงชิวแน่นอน เพราะว่าซิงชิวทำให้ศัตรูติดเปียกได้ตลอด แล้วก็ Yanfei ก็จะได้ทำ damage เป็น 1.5 เท่าได้เรื่อยๆนะครับสำคัญมาก แล้วก็ตัวของเบนเน็ตก็เป็นตัว heal แล้วก็ buff damage รวมถึงเอามาทำสันพ้องไฟได้ด้วยก็ทั้งซิงชิวแล้วก็เบนเน็ตนี่คือสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวของเซียงหลิงเอามาทำสันพ้องไฟได้ แล้วก็มาลดต้านทานไฟศัตรูได้สำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้เบนเน็ตนะครับ มีตัวของฟิตซึ่งสามารถเอามาไว้ทำ combo Overload แทนตัวของซิงชิวได้สำหรับคนที่เพิ่งเล่นเนี่ยใช้ตัวของฟิตแทนซิงชิวก็ได้เพราะว่า Overload มันค่อนข้างจะแรงในช่วงแรกๆ แล้วก็เอาไว้ฟาร์มได้ดีนะครับ ส่วนตัวของซูโคสก็เป็นตัวธาตุลมเอามารวบนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูแอนิเมชันการโจมตีของ Yanfei เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นเวนตี้รวบมันจะชาร์จโจมตีถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแอนิเมชันชาร์จโจมตีมันจะคล้ายๆเป็นเหมือนตาประทับลงมาที่พื้นนะครับ อาจจะใช้เวนตี้ไม่ work ก็ใช้ซูโคสมารวบ แล้วก็เอามาเพิ่มชำนาญธาตุก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวของจงหลี่เอามาใส่โล่แน่นอนนะครับ แล้วก็ลดต้านทานธาตุต่างๆของศัตรู ถ้าใครไม่มีตัวพวกนี้ก็อาจจะใช้ตัวอื่นอย่างเช่นอัลเบโดนะครับ เอามาเพิ่ม damage ทำ damage เรื่อยๆ ตัวของจีนเอามา heal ได้ลดต้านทานได้ หรือตัวบาบาร่าชีชีเอามา heal นะครับ ก็แล้วแต่ตัวละครที่ทุกคนมี อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมแนะนำนะครับ เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วก็อยากจะถามทุกคนว่าจะเปิดหา Yanfei กันไหม คือของผมเนี่ยเปิดหาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าตัวจงหลี่ที่เป็น 5 ดาวมันได้มามันก็คุ้มนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งน้องน่ารักนะครับ น่าสะสม ก็ลองคอมเมนต์บอกดูแล้วกันว่าจะเปิดหาหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ